ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คือวันนี้หนึ่งนะคะทำอะไรไม่ต้องแปลกใจ วันนี้หนึ่งมีแบบว่า นัดนะคะกับหนุ่มหล่อสาวสวยที่เขา เป็นคู่สวีทมากแล้วคือเรื่องของเรื่อง มันได้มา3ใบ3ใบ3บัตรคือแล้วเขานึกถึงไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกนะคะเพราะว่า เป็นคนสนุกสนานอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวตามมาดูดีกว่านะคะว่าเขาและเธอเนี่ยจะมีแบบกิจกรรมอะไรให้เราอิจฉาตาร้อนเล่นๆอะไรประมาณนั้นนะเพราะไอเราก็ยังไม่ออกจากรายการอยากจะโดนเทคอยู่แย่แล้วนะอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่าตอนนี้หนึ่งอยู่ที่ไหนด้วย แล้วก็มาดูกันนะฮะ มาแล้วเห็นไหมเราก็นึกว่าใครโถเอ้ย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเข้ามาข้างในแล้วโหยังรู้ อยู่ดีๆก็ได้มาเป็นแบบว่า มาแอบดูเขาแบบเดทกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบได้บัตรมา3ใบคือเป็นคนข้างบ้านอะไรประมาณนั้นแต่ก็โอเคอะก็โอเคอะของฟรีอะเราชอบ
Wine list
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
Wine list
อะไรวะเขาว่าอะไรวะ
เพลงอินเดียเพลงอินเดีย
เขาพูดอะไรสักอย่างนี่แหละวันลิส
อินเดีย
และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะค่อยไปฟังความรู้สึกของเขาและเธอละกันที่ทำไมถึงเลือกนี่มานะคะ คราวนี้เราก็มาดูเขากับเธอบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
อ๋ออยู่ที่ไหนนะอินเตอร์คอนค่ะอยู่อินเตอร์คอน
แล้วร้านชื่ออะไรคะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะร้านอะไรอ่ะ
อะไรสักอย่างนึงแต่จริงๆ
ร้านอาหารอินเดียค่ะก็
อาหารอินเดียด้วียตามหลังนี่เจนนี่น่าจะใส่ชุดอินเดียมาเนี่ย
พอด วัน ไม่มี
<laughs>
เปล่าพอดีวันเนี้ยพอดีเจนไม่ได้เจอกับเป้มา4-5 วันแล้วแล้วก็ตั้งแต่ครบรอบ2 เดือนยังไม่ได้ไปกินข้าวดีๆเลยอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เป้ว่างก็เลย เขาก็เลยเซอร์ไพรส์แล้วก็ชวนมาทานที่นี่แล้ววันนี้ก็เลย มี voucher จากพี่หนึ่งเนี้ยก็อ่ะเชิญมากินร้านนี้กันดีกว่า
ประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นเราไปดูรอบๆร้านทีนึงนะฮะเพราะว่าจะเห็นนะบรรยากาศเพลงนี่จะเป็นแบบว่า แนวภารตะมากเลย
เอา appetizer เอาอันนี้ก่อนนะหนึ่ง mix barbecue หนึ่ง chicken หนึ่งกุ้งหนึ่งนานหนึ่งชีสนานหนึ่งข้าวหมกไก่นะครับ เอาน้ำเปล่าเหรอครับน้ำผลไม้
เปล่า อ่านไม่ออกเลยภาษาอังกฤษ
แล้วสรุปได้เมนูอะไรคะ
White wine
ไม่รู้ภาษาอังกฤษหมดเลยดูดิ คืออ่านออกแต่ไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นไงอะเดี๋ยวให้พี่เป้สั่งพี่เป้เขาเก่ง
แล้วสรุปว่าเมนูอะไรครับเมื่อกี้ที่สั่งไป เมนูอะไรที่สั่งไป
สั่งอะไรไปอะ สั่งอะไรอะ
เมนูที่สั่งไปเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอ ก็มีคล้ายๆคล้ายๆเป็นพวกรวมบาร์บีคิวอันหนึ่ง แล้วก็เป็นแกงสองอัน
อืม
แล้วก็ ข้าว ข้าวหมกอันหนึ่งแล้วก็เป็น
ข้าวหมกไก่ธรรมดาเลยนะ
เอามาลองไงให้ลองกินแล้วก็เป็นนานเป็นแผ่นแป้งเป็น
อ๋ อ
garlic
อ
เป็นกระเทียมกับอีกอันเป็นชีสนาน
ืม อืม
เท่านี้แหละก็เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอะพี่เป้เขาเลี้ยงเขามีตังค์
อืม อ๋อ